สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายประการนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านหลังจากที่มีกูรูกูรูนะครับท่านหลากหลายกันเลยทีเดียวอะไรจะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวเก้าต่อศูนย์นะครับท่านผู้ชมอะไรจ้าเก้าต่อศูนย์เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องนะครับท่านปมที่ทักษิณชินวัตรแล้วก็เพื่อไทยนี้ล้มล้างการปกครองหรือไม่เขาคนนั้นคือใครจ้าก็คือคุณตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมโดยทักษิณด้วยเนี่ยเฮ้ยทักษิณชินวัตรตอนนี้นายกทักษิณต้องรีบหนีแล้วนะเนี่ยเพราะอะไรจ้าเพราะว่าวันพรุ่งนี้นะเนี่ยเป็นวันชี้ชะตาแล้วถามชี้ชะตาเรื่องอะไรทักษิณร้อนรนครับท่านหลุดปากยิ่งลักษณ์กลับบ้านอันนี้แนวหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นรูปหน้าตู่จตุพรจตุพรฟันเปี้ยงทักษิณหลุดปากยิ่งลักษณ์กลับบ้านร้อนรนในสถานการณ์ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้อะไรประมาณนี้แล้วจะรับไหมจ้าน้องหนูฟันธงหน่อยได้ไหมฟันธงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้ไปนั่งกับพวกผู้พิพากษาเขาครับท่านแล้วจะรับหรือไม่รับอะไรประมาณนี้นะเนี่ยรับไม่กลัวเว้ยเฮ้ยแล้วกลัวอะไรจ้ากลัวจะไม่รับนะครับท่านผู้ชมแล้วจตุพรพรหมพันธ์เขาก็ออกมานะครับท่านเฮ้ยอันนี้น่าระทึกแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่าหลังจากอัยการสูงสุดนะครับท่านผู้ชมออกมาฟันธงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านทักษิณนะเนี่ยหรือว่าอะไรวะ เพื่อไทยไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะครับท่านผู้ชมสักพักหนึ่งครับท่านจตุพรพรหมพันธ์นั้นเนี่ยหลังจากผมเห็นในหน้าข่าวจตุพรแทงสวนอัยการสูงสุดเชื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องนะเนี่ยปมทักษิณชินวัตรเพื่อไทยล้มล้างหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยมติเก้าต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นเอกฉันท์ครับท่านและทีนี้เอกฉันท์จะเป็นผือต่อเอ้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมโดยวันพรุ่งนี้ครับท่านก็จะมีม็อบออกมานะครับท่านผู้ชมม็อบใครจ้าม็อบหมอวรงค์นะครับท่านก็ต้องจับตามองแล้วเนี่ยว่าจะมีคุณตู่จตุพรไว้เฮ้ยคุณสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมไปด้วยหรือไม่โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยวรงค์ครับท่านก็ดำเนินการนะเนี่ยบอกพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยช่วยมารวมตัวกันหน่อยแถวแถวที่พวกมันจะจัดชุมนุมนะครับท่านผู้ชมโดยผมไม่มีเวลามากพอครับถามไม่มีเวลามากพอเรื่องอะไรเรื่องที่จะไปสอดแนมนะครับท่านผู้ชมว่าม็อบมันจะไปจัดที่ไหนอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่นี่อุตส่าห์ช่วยโฆษณาให้นะเนี่ยโดยบรรดาประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยอย่าขี้เกียจมัวนอนอยู่ที่บ้านนะเนี่ยถามต้องไปไหนต้องไปม็อบกับหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องจตุพรนั้นเนี่ยเอาทิ้งประโยคสุดท้ายก่อนจตุพรแทงสวนอัยการสูงสุดส่งความเห็นหลังปล่อยอำนาจหลุดมือแล้วก็เชื่อนะเนี่ยยี่สิบสองพฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญมติเอกฉันท์รับคำร้องโต้สีอื่นไม่เคยตกอะไรประมาณนี้ชี้ทักษิณหลุดปากยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านแสดงถึงอาการร้อนรนในสถานการณ์เตือนหลายฝ่ายทนไม่ไหวคดีทุจริตไม่ติดคุกสักวันวันเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วควรติดไหมจ๊ะเอ้ยโดนยึดอำนาจไปนะครับท่านผู้ชมวันเดียวก็ไม่สมควรติดแม้แต่ครึ่งนาทีครับท่านแล้วเกิดอะไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมว่าม็อบของใครจ้าอืมนายหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เงียบหายไปนานสองนานครับท่านแล้วก็ช่อง YouTube เพื่อนบ้านผมนั้นเนี่ยก็โดนไปแล้วถามใครจ้ากิจโพส Channel นะครับท่านผู้ชมโดยอยากจะไปดูแบบเจาะละเอียดนั้นติดตามวันพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาวันนี้นี่เลยครับท่านเออรวมพลคนข้างชาติไว้เฮ้ยวันศุกร์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้มากันได้ไหมถามมาทำอะไร มาเพื่อยื่นรายชื่อนะเนี่ยหนึ่งแสนรายชื่อกันเลยทีเดียวครับท่านค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้มาจากไหนหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วได้ข่าวนะครับท่านจะเกณฑ์เอ้ยไม่ใช่จะมีประชาชนนะเนี่ยมานับหมื่นนับแสนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ขอเตือนให้ระวังตรงนี้นะถามเตือนอะไรจ้ารัฐบาลจะสลายการชุมนุมหรือเปล่าเฮ้ยรัฐบาลไม่สลายการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมผมโทรไปถามเมื่อกี้ถามโทรหาใครโทรหาพ่อผมนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรครับท่านพ่อผมก็บอกว่าเนี่ยบอกว่าอะไรวะอ๋อบอกว่าไม่จำเป็นต้องสลายม็อบนี้เพราะอะไรจ้าพ่อถามไปนะเนี่ยพ่อบอกว่ามันน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมจะใช้รถฉีดนุ้งฉีดน้ำอะไรประมาณนี้ก็กลัวเปลืองทรัพยากรถามทรัพยากรที่ไหนเอ้ยในแม่น้ำลำคลองนะครับท่านเหมือยน่าจะดูดมาจากคลองแสนแสบอะไรประมาณนี้มันจะเจ็บปวดนะครับท่านผู้ชมระดมพลข้างชาติครับท่านด่วนกันเลยทีเดียวยี่สิบพฤศจิกายนไม่ใช่ยี่สิบสองพฤศจิกายนซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะเนี่ยเราจะปล่อยให้รัฐบาลไม่พูดความจริงเอ้ยเออเราจะปล่อยให้รัฐบาลพูดไม่จริงเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ อีกนานแค่ไหนเช่นถ้าไม่เจรจาจะเอาสงครามหรือไงอะไรประมาณนี้เราควรจะเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้โดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศการพูดแบบนี้เท่ากับว่าบาบาบาแล้วก็หมอวรงค์บอกเราต้องรีบขุดพลังงานมาใช้ถ้าช้าโลกเขาก็จะไม่ต้องการโลกเขาไม่ต้องการนี้ผมนึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมนึกออกอย่างเดียวเอ้ยโลกเขาไม่ต้องการหมอวรงค์หรือเปล่าวะถามโลกอะไรวะโลกใบนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นโรคนะครับท่านผู้ชมโรคภัยไข้เจ็บอะไรประมาณนี้ครับท่านพ่อหมอวรงค์นั้นเนี่ยเป็นหมอนะครับท่านและเป็นหมอเป็นอย่างไรต่อจ้าอุ้ยก็มีคนไปกันแน่กันแหนแกนะครับท่านผู้ชมผมฟังดอกแรกนี้ขึ้นเลยครับท่านเนี่ยบางคนก็ไปเรียกว่าหมอตอนควายอะไรประมาณนี้นะเนี่ยผมบังอาจเหลือเกินได้ไม่ใช่ผมก็ไปสวนเขานะเนี่ยทำไมบังอาจมาต่อว่าหมอวรงค์แบบนี้รู้ไหมเนี่ยเขามีภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่ถามสำคัญยังไงวะเออจะมาม็อบวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจะนานไม่จ้าจะนอนกลางดินกินกลางแดดกินหญ้ากินควายหรือไม่นะไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยหมอวรงค์ครับท่านลั่นนั้นเนี่ยมาร่วมหยุดรัฐบาลไทยหัวใจเขมรวายตายแล้วตายแล้วโอ้ยโดยถ้าเกิดสมมติรัฐบาลไทยหัวใจเขมรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าลงมันจะต้องไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอืมเฮ้ยก็ไม่รู้นะครับท่านเออก็ละไม้คล้ายๆกับเขมรเหมือนกันเว้ยเฮ้ยหมอวรงค์เหรอบอกไม่รู้เหมือนกันมาช่วยกันหยุดนะเนี่ยรัฐบาลไทยหัวใจเขมรนำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไปขายชาติแม่ซื้อได้ที่ไหนวะเนี่ยถามซื้ออะไรจ้าซื้อชาตินะครับท่านผู้ชมอยากจะมีชาติเป็นของตัวเองครับท่านแต่ก็ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะผมรักชาตินะเนี่ยแต่ได้ข่าวว่าจะมีการขายชาติผมก็เตรียมเงินไว้จะซื้อถามมึงมีเงินเหรอมีอยู่ประมาณ สองพัน แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านก็ได้มาจากที่ประชาชนทั้งหลายสั่งซื้อสินค้านั่นเนี่ยขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ระดมพลคนข้างชาติเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ สิบนาฬิกาตรงนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงอย่ามาช้าเด็ดขาดกันเลยทีเดียวสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลเพื่ออะไรอือหืออะไรกันวะเนี่ยเพื่อยื่นรายชื่อมากกว่า หนึ่งแสน รายชื่อต่อรัฐบาลไทยหัวใจเขมรอะไรประมาณนี้คัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ขอเชิญคนข้างชาติทุกท่านนะครับเพียงหนึ่งชั่วโมงจบแยกย้ายเอาชิบหายถามทำไมจ๊ะเนี่ยนึกว่ามันจะนานกว่านี้นะครับท่านผู้ชม อะไรกันวะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแยกย้ายแล้วเป็นรูปอะไรจ้าเป็นรูปว่าลงยืนอยู่ที่ทะเลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชี้นกชี้ไม้อะไรประมาณนี้แล้วจะทำได้สำเร็จไหมจ้าโอ้ยไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่นั่นเนี่ยผมอิจฉาหมอวรงค์เลยครับท่านถามอิจฉาหมอวรงค์เรื่องอะไรลงเลือกตั้งยังไงก็ไม่ชนะสักทีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเดี๋ยวนะเนี่ยเอ้ยอนาคตข้างหน้าผมอาจจะลงการเมืองหรือไม่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะต้องไปขอคำปรึกษาจากนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมสักเล็กน้อยถึงปานกลางถามหมอวรงค์มีอะไรบอกมานะไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกูต้องถามนี่หว่าหมอวรงค์ช่วยสอนวิธีหน่อยได้ไหมถามสอนวิธีอะไรวิธีเลือกตั้งยังไงไม่ให้ค่อยได้ชนะอะไรประมาณนี้แบบให้มันแพ้ได้ตลอดนะเนี่ยสอนผมทีว่าเฮ้ยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างถามทำไมอยากมีโมเมนต์แบบนี้จ๊ะอยากจะรู้ว่าความพ่ายแพ้มันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านฉะนั้นนะเนี่ยกินปลาเพื่อความฉลาดนะครับท่านผู้ชมคนโบราณโบราณบอกไว้แล้วทำไมต่อจ๊ะมันก็มีคนมาสะกิดผมนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดกินปลาแล้วฉลาดจริงทำไมปลาอยู่ให้คนโดนเอ้ยให้คนจับครับท่านกูก็ไปไม่ถูกเลยทีนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอันนี้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบกินกับอะไรก็อร่อยกินเล่นๆก็อร่อยกินกับข้าวต้มก็อร่อยครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนนะครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเอ๋ยขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมทองอบกรอบก็มีครับท่านอร่อยอย่างไม่หยุดหย่อนเลยกล้วยหอมทองอบกรอบเนี่ยสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้นะครับท่านผู้ชมถั่วตุ๊บตับครับท่านหนึ่งร้อยบาทเพราะอ่าหนึ่งร้อยบาทขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ย add ไลน์ Nut View Shop ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเดี๋ยวขอเวลาดื่มน้ำประปาแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเผอิญพูดไปแล้วมันเหนื่อยครับท่านต้องกินน้ำประปาก่อน อืมอืม เอ้ย เอ้ยถามเอ้ยเอ้ยอะไรวะ น้ำประปารสชาติอร่อยนะครับท่านผู้ชมอร่อยถึงขั้นไหนจ้ะเนี่ยอร่อยถึงขั้นที่ว่ากล้องที่ผมใช้ถ่ายนี้คลื่นแทรกเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ครับท่านก็โอ้ยขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมภาพอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าหมอวรงค์ก็โอ้ยนึกว่าจะออกมานานนะครับท่านผู้ชมออกมานานยังไงจ้าจัดม็อบนะครับท่านที่ไหนได้เว้ยเฮ้ยจะมาเพียงหนึ่งชั่วโมงนะเนี่ยขอเชิญคนข้างชาติทุกคนนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยประชาชนทั้งหลายถามทำไมจ้าโดยท่านใดเป็นคนข้างชาตินะครับท่านผู้ชมตอนนี้หมอวรงค์เขาเชิญชวนแล้วแล้วชวนจะไปไหมชวนหลีกภัยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยต้องรีบไปหน่อยนะเนี่ยขอเชิญคนข้างชาติทั้งหลายนะเนี่ยทั่วทุกหนแห่งทั่วประเทศไทยทุกท่านนะครับนะถามทำไม เนี่ยเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นมาช่วยร่วมม็อบกันหน่อยอ๋อมาช่วยร่วมม็อบกันหน่อยกันหน่อยไม่มีแล้วก็จบแยกย้ายกลับบ้านครับท่านผมไม่รู้จะมาเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านอาจจะได้เห็นนะเนี่ยนายพิชิตชัยมงคลมาแล้วครับท่านยืนอย่างสง่าผ่าเผยครับท่านแล้วก็ทำหน้าแบบเนี้ยอืม ถามทำไมต้องทำหน้าแบบนี้จ้าเพราะเขาเป็นนักศึกษาอยู่นะครับท่านผู้ชมนักศึกษาว่าปฏิรูปประเทศแต่ว่าใบหน้านั้นเนี่ยเกินวัยนะครับท่านผู้ชมอาจารย์เดินเข้ามาปุ๊บถามทำไมจ้าอาจารย์ยังตกใจเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่งไอ้นี่มันครูใหญ่ผอหรือเปล่าว่าถามสภาพนี้เป็นผอได้เหรอหรือว่าเป็นครูใหญ่ได้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยบารมีมันเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ต้องโชว์หลักฐานก่อนหมอวรงค์นัดแล้ววันศุกร์นี้ระดมพลคนข้างชาติไปทำเนียบรัฐบาลหยุดรัฐบาลไทยหัวใจเขมรอะไรประมาณนี้โดยอุ๊งอิ๊งนี่ก็น่าออกหมวยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยผมชอบเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถามชอบอะไรจ้าชอบหมอวรงค์ใช่ไหมบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยชอบอิงนะครับท่านชอบที่ว่านั้นเนี่ยตอนตอบคำถามอะไรนะเนี่ยยียวนกวนได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ iPad ครับท่านก็ยังยงไอ้ไม่ใช่ก็ยังคงยกออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเหมือนกับว่าเย้ยนะครับท่านผู้ชมพวกมึงมีปัญหากับกูเรื่อง iPad ใช่ไหมกูโชว์ iPad ทุกวันเลยทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าผมก็อยากจะต่อสายนะครับท่านผู้ชมไปหานายกอิงนะเนี่ยแต่ว่าไม่ทันครับถามไม่ทันยังไงมันเที่ยงซะก่อนนะครับท่านผู้ชมเลยต่อสายไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวต้องต่อเที่ยงแล้วก็ต่อเย็นอะไรประมาณนี้อ้าวก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วชวนหลีกภัยจะไปไหมจ้าโอ้ยอันนั้นเขาเกิน limit แล้วนะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์เป็นตั้งแต่อะไรวะเนี่ยม็อบนกหวีดนั้นก็หนักหนาพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายหัวชวนของผมครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยผมต้องมามาสนับสนุนนายหัวผมแล้วถามทำไมจ้าเฮ้ยอยากจะให้นายหัวผมนะเนี่ยมีถนนเข้าบ้านนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถนนอะไรสักอย่างหนึ่งที่แกออกมาขอแล้วเชื่อไหมจ้าว่าแกจะออกไปม็อบนี้ไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าได้ข่าวแว่วๆมานะครับท่านผู้ชมว่าสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยหลังจากที่วันนี้ครับท่านได้เดินทางไปที่สภาทนายความหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยได้ทำการไปยื่นหนังสือนะเนี่ยยื่นหนังสือว่าให้ถอดถอนจากการเป็นทนายความถามใครเหรอจ้าที่โดนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าทนายตั้มนั่นเองแล้วก็ทนายเดชาจุกรูยีหิวอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านจะออกมาหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่มั่นใจข้อมูลสนับอะไรวะเนี่ยออกมาให้กำลังใจหมอวรงค์หรือไม่นะครับท่านอันนี้ก็ต้องจับตามองอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวแต่หมอวรงค์นั้นเนี่ยระวังไว้อย่างหนึ่งไว้เฮ้ยเสียวเหลือเกินถามเสียวอะไรจ้าเสียวเดินออกมานั่นเนี่ยแล้วมันไม่ยิ่งใหญ่อ่ะประชาชนน้อยอ่ะฮารมฮแรมเหลือเกินแล้วมันจะเป็นอย่างไรมันจะขายขี้หน้าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะเนี่ยโดยถ้าเกิดเป็นตัวผมจะต้องใช้ปี๊บครับท่านถามมึงมีปี๊บเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ผมไปเซ้งร้านหน่อไม้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เขาไม่ยอมขายให้ผมนะเนี่ยผมจะเอาไปซื้อแจกม็อบคอปทเขาก็ไม่ยอมขายบอกให้ต้องซื้อหน่อไม้ทั้งหมดถึงจะเอาปี๊บไปได้ ไม่ทนนะครับท่านผู้ชมเหมาร้านเลยครับท่านเซ้งร้านไปเลยมีเงินเหรอไปกู้แบงค์มาเลยนะครับท่านผู้ชมมีเงินนับเป็นทองมีนองนับเป็นเอ้ยไม่ใช่มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ส่วนตัวผมนี่มีหนี้นับไม่ถ้วนนะครับท่านผู้ชมโอ้ก็ข้ามผ่านข่าวหมอวรงค์ไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยต้องติดตามนะครับว่าจะมีใครไปร่วมม็อบกันบ้างสำหรับม็อบหมอวรงค์โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคนนี้ก็ออกมาอีกหนึ่งครับท่านถามใครจะเนี่ย อ่าสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ประชาชนก็ยังคงสับสนนะเนี่ยมีการ inbox มาหาผมชั่วครู่ชั่วยามครับท่านแต่ว่าไม่ได้ส่วนเยอะนะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยตอนนี้คุณสนธิญาณเขาไม่อยู่ Top News แล้วเหรออะไรประมาณนี้โดยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดแกออกไปตั้งแต่เกือบจะปีแล้วนะครับท่านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจสาเหตุเพราะอะไรจ๊ะแกให้เหตุผลว่าเนี่ยเลือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวมีลูกน้องส่งไลน์นะครับท่านผู้ชมมาสั่งให้แกนะเนี่ยหยุดในการเผยปากอ้ากว้างจ้อข่าวอะไรประมาณนี้แกก็เลยออกครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่ออืมหืมอึกได้ไงวะเกมการเมืองแดง วี เอส ส้มทำไมทักษิณชินวัตรต้องออกโรงสนธิญาณชื่นฤทัยธรรมอะไรประมาณนี้อ่านเกมการเมืองแดง วี เอส ส้มทำไมทักษิณถึงต้องออกโรงโอ้ยแกก็ไล่ยาวนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยการปรากฏการผ่านสื่ออะไรประมาณนี้นับว่าจะเป็น อะไรวะสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นฉากเป็นฉากเลยครับท่านมีการพูดถึงชั้นสิบสี่อะไรประมาณนี้ทำไมทักษิณไม่ยอมติดคุกสักวันเดียวอะไรประมาณนี้สองวันก็ได้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วไม่มีอืมก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่ากระแสพรรคประชาชนนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมเลื่อนไปเห็นโพลนะครับท่านไม่รู้โพลอะไรแล้วเราถามทำไมจ๊ะเฮ้ยรู้สึกว่าพรรคประชาชนจะชนะรอบนี้นะครับท่านผู้ชมหรือไม่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าอะไรจ๊ะให้เหตุผลว่ากระแสดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวมีนโยบายเด่นนั่นเนี่ยคือน้ำประปากินได้ครับท่านโอ้ยเอาใจช่วยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวขณะเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอือหือเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แย่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะจบแล้วโดยจบแล้วพรุ่งนี้คือใครจ๊ะน่าจะทักษิณก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นักกูรูมาฟันธงอะไรแบบนี้แล้วอุ๊งอิ๊งล่ะจ๊ะอุ๊งอิ๊งก็ต้องรอเตรียมจบแล้วเนี่ยถามจบอะไรนักหนาวะเนี่ยกูเห็นมึงบอกมาประมาณปีสองปีแล้วยังไม่เห็นจบส้นตีนส้นมืออะไรเลยจบอะไรวะก่อนตรุษจีนนะครับท่านผู้ชมจะเป็นการเช็คบิลอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับท่านสมาธิผมเสียหายไปหมดเลยถามทำไมจ๊ะโดยข้างล่างเขากำลังปูกระเบื้องนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เขามาเจาะครับท่านกรมประปานครหลวงหรืออะไรสักที่หนึ่งแม่มึงเอ้ยมาเจาะพื้นนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้กระเบื้องมันกระเทาะนะครับท่านผู้ชมระเบิดบุ้มขึ้นมาครับท่านทีนี้ก็ชิบหายกันเลยทีเดียวนะเนี่ยต้องปูกระเบื้องใหม่ทั้งบ้านเลยครับท่านชั้นล่างโอ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมเสียงรบกวนครับท่านแล้วก็มันทำให้ผมลืมไปเลยกูจะพูดเรื่องอะไรแล้ววะเนี่ยอ่ะก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยแนะนำคุณสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมนะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติหมอว่าลงออกไปตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันก็จะกลายเป็นอ้างว้างนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้ขุนพลอย่างคุณสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมอะไรประมาณนี้อ่าถาวรเสนเนียมนะครับท่านผู้ชมคนที่เคยจับมือกันอ่ะอืมแล้วแล้วก็ตู่จตุพรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยมันจะได้คึกคักครับท่านแล้วพิชิตชัยมงคลล่ะจ้าโอ้ยอันนั้นให้อยู่คปทต่อไปเหอะถามทำไมจ้ะเนี่ยแม่มึงเอ้ยมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กลับไปเมื่อประมาณเดือนกุมภาหรือว่าเดือนไหนแล้ววะเนี่ยโดนศาลไล่นะครับท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป อะไรวะตะเวนทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นดีขึ้นไหมจ๊ะไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับท่านยังหรอมหรมอยู่เหมือนเดิมกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเดินผ่านนะครับท่าน สมมุติเราเดินผ่านนะเนี่ยเอ้ยทำไมคนมาต่อคิวซื้อข้าวร้านนี้เยอะจังวะแล้วพอเดินผ่านม็อบล่ะจ๊ะ ไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเป็นแบบนั้นมันหลอมแหลมเกินไปนะครับท่านอะไรประมาณนี้แต่ก็มีคนบอกนะนี่อย่าเที่ยวมาดูถูกม็อบเรานะถามอย่าอะไรนะอย่าเที่ยวมาดูถูกม็อบเราได้ไหมเพราะอะไรม็อบเราคนเยอะอ่ะไม่มีไม่จริงนะม็อบเราอ่ะถ้าเกิดคนเยอะไม่ใช่ม็อบเราโอ้ยมันหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมอ้าวเจอข่าวนี้พอดีเว้ยเฮ้ยเอ้ยทำไม Google มันรู้ใจเราวะเมื่อกี้ผมพูดเรื่องคุณสนธิญาณนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีประชาชนถามครับท่านเฮ้ยแกออกจาก Top News แล้วเหรอควบคู่กับปองอัญชลีอะไรประมาณนี้แม่งมึงข่าวนี้เด้งมาเลยสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมครับท่านเผยแยกทางกับ Top News แล้วเนี่ยเหตุรับไม่ได้ลูกน้องไลน์มาสั่งให้หยุดพูดการเมืองหยุดจ้อหยุดหุบปากอะไรประมาณนี้เพราะกระทบโฆษณานะครับท่านเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะเนี่ยคุณต้อยสนธิญาณเขาเป็นตัวเด่นนะครับท่านผู้ชมและแบบนี้จะเป็นผือต่อแล้วเนี่ยเฮ้ยแนะนำคุณสนธิญาณนะเนี่ยระดับคุณสนธิญาณมาถึงระดับนี้แล้วเป็นสื่อนะเนี่ยมาตั้งนานเฮ้ยเออตั้งนานจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนครับท่านตอนที่ผมยังอยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านตอนนั้นนะเนี่ยจะมีรายการวิทยุนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสถานีวิทยุต่างๆนานานั้นเนี่ยคุณสนธิญาณก็ตอนนั้นยังใช้นามสกุลหนูแก้วอยู่สนธิญาณหนูแก้วอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเออว่ะนึกไปนึกมานี่เราก็ได้ยินชื่อแกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้ลูกน้องสั่งหยุดจ้ออะไรประมาณนี้อ่ะก็ก็ออกไปจัด YouTube ของตัวเองครับท่านติดตามต่อไปนะเนี่ยส่วนตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะอืมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพรวิเคราะห์ทักษิณอาสาปราบนะเนี่ยพรรคส้มสุดท้ายอาจจะแพ้เสียเองอะไรประมาณนี้เฮ้ยทักษิณก็ต้องละซ้ำเป็นธรรมดานะเนี่ยอะไรจ๊ะเนี่ยอมรินทร์ส่งเข้าประกวดครับท่านเฮ้ยจบแล้วทักษิณจบแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอุ๊งอิ๊งล่ะอุ๊งอิ๊งก็ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยต้องจบแล้วนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดไม่จบล่ะจ๊ะอืมมันก็ไม่จบนะครับท่านผู้ชมแล้วเชื่อว่าจบไหมจ๊ะไม่จบนะครับท่านอีกหลายปีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอยู่กันจนหงำเหงือกครับท่านแก่กันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้โอ้ยก็น่าจะอ้าวโหยไม่น่าเชื่อว่าจะเจอข่าวนี้ครับท่านถามข่าวอะไรจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบคปทครับท่านแม่มึงเอ้ยคนมันยังมีน้อยขนาดนั้นนะเนี่ยวันนี้มาแล้วจ้าโอ้ยเสลอสั่งสอนนะเนี่ยม็อบคปทโผสอนมวยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตั้งกองกฐินสู้ทักษิณให้จริงจังอย่าอย่าสู้ไปเจรจาไปแบบนี้ไม่เอานะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ครับท่านติดตามนะเนี่ยโดยโอ้ยระดับธนาธรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้ม็อบนี้ก็เกาะชื่อเขาอีกแล้วนะถามเกาะชื่อธนาธรทำไมจ๊ะมันก็จะต้องโหนั่นมันก็จะต้องโหนี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแสงในตัวนี่อาจจะไม่ค่อยมีไม่เหมือนพี่เดครับท่านถามเดไหนจ๊ะเนี่ยเดรัจฉานหรือเปล่าบอกไอ้เวรไม่ใช่เว้ยเฮ้ยทนายเดชาไม่ได้เกี่ยวกันโดยตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมทนายเดชาจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนตอนนี้ม็อบก็โผล่มาสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องทั่วไปหมดนะครับท่านผู้ชมส่วนเจ๊ปองอัญชลีล่ะจ๊ะปองอัญชลีเดือดจัดครับท่านถึงใครก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยหลังจากข่าวนี้มาหลายเดือนแล้วครับท่านลั่นเป็นสื่อไม่ขายตัวแล้วก็ไม่ขายอุดมการณ์ท้าคนที่ด้อยค่าตัวเขานั่นเนี่ยมาเจอกันตัวต่อตัวแฟนคลับแห่ซูฮกเคยร่วมสู้กับสนธิไล่ทักษิณนะครับท่าน มันเมื่อไหร่วะ อ๋อสิบสี่กันยาสองพันสิบสี่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้ว่ามีอะไรกันเนี่ยจากเรื่องอะไรจ้าไม่รู้เกี่ยวกับอะไรนะครับท่านผู้ชมเห็นมีเรื่องแบบนี้ออกมากับหมาแก่แล้วก็มีรูปอ่าสนธิลิ้มทองกุลอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้เนี่ยเจ๊ปองก็ภูมิใจนะครับท่านผู้ชมและระดับภูมิใจเป็นอย่างไรบ้างจ้าอืมเมื่อวันสองวันก่อนนะเนี่ยเนี่ยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรทำไมแต่งตัวแบบนี้มันดูไม่สวยเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ทำไมแต่งชุดไทยพร่ำเพรื่อเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติอะไรวะอิงไม่สวยนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นผือว่าเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์อือหือไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันต้องเทียเดียวกันครับท่านอย่างน้อยนะเนี่ยก็ต้องสวยหน่อยเว้ยเคยมีระดับถามมีระดับแล้วยังไงต่อจ้าเออถึงจะมามาวิพากษ์วิจารณ์มันจะเหมาะกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ตัวผมล้วนๆแล้วไม่เกี่ยวกับใครครับท่านผมจะไปวิจารณ์ใครนะเนี่ยผมก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยสภาพตัวผมนะเนี่ยอย่างกับอีเพิงนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยจะไปบอกคนนั้นไม่ดีคนนี้แต่งตัวแย่ไม่มีแฟชั่นอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตัวผมเองก็แม่งพอๆกับเขานะครับท่านผู้ไม่ใช่พอๆกับเขาแย่กว่าเขาเยอะนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เลยไม่มีน่าจะเสลอไปสั่งสอนใครนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวผมเองครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยเอ้ยเออเที่ยวลืมนะครับท่านผู้ชมลืมอะไรจ้าเนี่ยอย่าเที่ยวลืมว่าหมอวรงค์ครับท่านประกาศระดมพลตอนแรกฟังดอกแรกกระแทกกลางกระหม่อมกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยคนมาเยอะแน่เลยเว้ยเฮ้ยแต่ที่ไหนได้วะนัดกันแค่ชั่วโมงเดียวนะครับท่านผู้ชมรังสิมันต์โรมมาต่อครับท่านบี้ทักษิณชินวัตรเข้าแจงกรรมาธิการปมชั้นสิบสี่โฆษณาเด้งแล้วก็ปัดวิจารณ์นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเตรียมกลับบ้านอะไรประมาณนี้ล้ำเอ้ยไม่ใช่ย้ำรับไม่ได้ถ้าใช้วิธีพิสดารนะครับท่านผู้ชมก็มีคนถามไถ่กันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเฮ้ยแล้วเรื่องตั๋วปารีสเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็ต้องสารภาพนะครับท่านผู้ชมไอ้เรื่องตั๋วปารีสเนี่ยมีคนถามผมมาเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวเอ้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปเจาะอะไรนะครับท่านผู้ชมแนะนำครับท่านแนะนำอะไรวะเออมันมีสื่อหลายช่องนะครับท่านผู้ชมออกมาตีเรื่องนี้แต่อันนี้สาบานได้นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ติดตามครับท่านเรื่องตั๋วปารีสเห็นพูดกันบ่อยก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรโอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมนายกยิ่งลักษณ์ก็จะกลับไทยแล้วทีนี้สงกรานต์เฮ้ยจตุพรก็เคยฟันธงไว้นี่หว่าหรือว่าทายไว้ก็ไม่รู้นะครับท่านเมื่อปีที่แล้วยิ่งลักษณ์จะกลับไทยสงกรานต์ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้เออว่ายิ่งลักษณ์ไม่กลับไทยเพราะว่าจตุพรมาบอกแบบนี้หรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ใช้ไม่ได้กันเลยทีเดียวนายกยิ่งลักษณ์ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะและเป็นอย่างไรต่อไปจ้าหากสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขณะนี้นี่นี่ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขวันนี้ข่าวมันไม่ค่อยมีอะไรก็เชิญชวนนะเนี่ยประชาชนทั้งหลายมึงช่วยออกไปม็อบนะเนี่ยไปช่วยหมอวรงค์กันหน่อยไม่งั้นจะอับอายขายขี้หน้าถ้าเกิดคนมันน้อยครับท่านโอ้ยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางกดติดตามด้วยจะขอบคุณอย่างสูงกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม